สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดแทงน้ำหอสูงนะครับผม ชุดนี้ ความสูงที่หกเมตรนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานฐานรากอยู่นะครับ หกเมตรรับถังสามพันลิตร อ่าสี่ใบนะครับผม หน้างานอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับผมตอนนี้งานฐานรากขุดหลุมนะครับผม ตัวนี้หลุม footing ขนาดเมตรคูณเมตรนะครับผม แล้วก็มีรูเจาะเข็ม ตัวล่างนะครับผม นี่ครับผมนี่ ครับ สวยๆเลยครับ งานแข็งแรงมากครับผมตัวนี้โครงสร้างใหญ่นะครับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับฐานราก ตัวพื้นคอนกรีตจะอยู่ที่สี่เมตรคูณหกเมตรนะครับผม ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นงานเชื่อมปอกเสาคานนะครับ ทีมงานดัดคุณภาพครับผมดูจากประสบการณ์ครับผม ยี่สิบปีครับผมช่างชำนาญงาน ครับผมทำงานจนหัวงอกหมดแล้วนะครับผม
เออคนหัวงอกมันดับมันแหละ
งานดีแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัว